ลูเซิร์นเป็นเมืองตากอากาศที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งหนึ่งของยุโรปครับด้วยทัศนียภาพอันงดงามของทะเลสาบที่มีภูเขาโอบล้อมอยู่โดยรอบบ้านเรือนก็ตั้งอยู่ลดหลั่นไปตามเนินสูงนี่ไม่ใช่จินตนาการเพ้อฝันในเทพนิยายแต่มันคือสวรรค์บนดินที่มีอยู่จริงรู้สึกได้มีความสุขได้แบบต้องแอบหยิกตัวเองไปหลายทีเลยล่ะครับทำกิฟฟารีนแล้วได้เที่ยวบนสวรรค์จริงๆเลยนะครับดูสิครับในทะเลสาบก็ใสสะอาดจนอยากจะลงไปแหวกว่ายตีกรรเชียงเคียงคู่กับนกหงส์สีขาวเหล่านี้ซะเลยแต่ว่ามนุษย์ไม่มีปีกอย่างเราหากอันตรายย่างกรายเข้ามาใกล้จะบินหนีไม่ทันเอาสิครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาที่เมืองลูเซิร์นแล้วนะครับตอนนี้และบรรยากาศยามเย็นที่เมืองนี้กำลังดีมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าอุณหภูมิประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเท่านั้นนะครับเรามาอยู่ในย่านแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญของเมืองลูเซิร์นย่านนี้นะครับจะมีทั้งร้านนาฬิกาแบรนด์เนมชื่อดังนะครับช็อกโกแลตและก็ของฝากต่างๆมากมายเลยทีเดียวขณะนี้นักธุรกิจกิฟฟารีนกว่า สองร้อย ชีวิตเนี่ยไม่มีใครรอใครแล้วครับทุกคนกระโดดพุ่งเข้าสู่ร้านไม่ว่าจะเป็นร้านนาฬิการ้านขาย souvenir ร้านขายช็อกโกแลตเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับบรรยากาศและสถานที่ท่องเที่ยวบริเวณรอบๆนี้ก็น่าถ่ายรูปมากๆเลยนะครับบริเวณรอบๆนี้จะมีสถานที่อะไรที่น่าสนใจและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อะไรบ้างของสวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
วันนี้คือวันจ่ายครับ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่เทศกาลตรุษจีนตรุษฝรั่งตรุษที่ไหนทั้งนั้นล่ะครับแต่เป็นวันว่างที่เราจัดสรรมาเพื่อเป็นการละลายซับโดยเฉพาะเราจะไปช้อปปิ้งหาของแพงๆกลับบ้านให้สมกับศักดิ์ศรีทัวร์เศรษฐีกับกิฟฟารีนนะครับ <laughs> เฮ้ยอย่างที่ทราบสวิตเซอร์แลนด์คือบ้านเกิดของนาฬิกาเรือนหรูเมืองท่องเที่ยวอย่างลูเซิร์นจึงมากไปด้วยของดีราคาแพงอย่างโรเล็กซ์บุคคเลอร์สวอชเรือนละหลายหลายหมื่นไปจนถึงหลายแสนบาท เอาลูดการ์ดกันเข้าไปครับ ส่วนใครที่มีรสนิยมแนวหวานๆแอ๊บแบ๊วก็โน่นเลยล่ะครับ ช็อกโกแลตหวานเจี๊ยบ จะซื้อไปฝากเพื่อนบ้าน หรือพิสูจน์รักแท้ ถ้า Make in Switzerland แล้วก็รักยืนยงเชียวล่ะครับ